เชิญยิ้มเชิญยิ้ม เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวมาเต้นด้วยเดี๋ยวมาเต้นด้วยไอ้ พี่สวดมาดิพี่
เอาสวัสดีสวัสดี
โอ้โหเจอพี่สวดก็ดีแล้ว
อะไร
ผมมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเล่าให้พี่สวดฟัง
ยังไงวะ
เมื่อเช้าเดี๋ยวผมตื่นมาประมาณ8:30ได้
8 โมง
ตื่นมาแบบเอ้ยเราก็ลืมตาขึ้นมาเมื่อวานเพลียๆไงบรรยากาศนี่โอ้โหเงียบสงัดเลยนะ
โอ
ผมก็ไม่รู้ทำอะไรพอผมตื่นเสร็จแล้วผมก็เลยเปิดโทรศัพท์ดูพี่
้ เฮ้ย
เปิดโทรศัพท์
เจออะไรเจออะไร
เพลงอะ
เฮ้ย
เพลงมันมันมากเลยผมก็เลยเต้น นี่
อ๋อตื่นเต้น พอตื่นมาก็เต้น
ใช่
ถ้าหลับอยู่คงเต้นไม่ได้เนาะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหจะต่อยด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้นักเลงเดี๋ยวนี้
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นเมื่อคืนเลยมันหมาดเลย
อะไรอะ
ขับมอไซค์เล่นไงกะว่าไปชมวิว
แหวน
เด็กแว้น ไปเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
แล้วไง
แก๊งมอไซค์แก๊งเบ้อเร่อเลย
โอ้โห
ผมก็ขับไปที่แก๊งมาเลยผ่านหน้ามันไงผมก็เบิ้ลวัน
อุ้ย
วันวัน
เฮ้ยทำแบบนี้เหมือนกระท้ามันนะเว้ย
ผมไม่กลัวอยู่แล้ว มันก็ขับตามผมเลยจังหวะนี้ผมก็แข่งกันเลยพี่พอมันมาปุ๊บมันก็ว้าผมก็แซงมันไปก่อน
เหรอ นี่แหละ อ๋อ
มันขับตามมาว้า แซงกันไปนี่นะแซงกันไปแซงกันมาผมได้โอกาสแต่ผมปาดหน้าไปเลยวับ
นี่ไม่ได้ปาดหน้ามันหรอกปาดหน้า
เอ้า กลัวไม่เห็นภาพไงพอผมปาดหน้ามันเซ
เหรอ
พอมันตั้งลำได้แล้วมันขับมาคู่ขนานกับผมเลย มันก็มองหน้าผมก็มองหน้ามันมันก็มองหน้าผม
ต่างคนต่างมอง
มองกันไปมองกันมามันตะโกนให้ผมเลย
ปรากฏว่า
มันตะโกนบอกว่าเฮ้ยระวังตัวให้ดีนะเว้ย
โอ้โหมันตะโกนด่าขนาดนี้ยังมานั่งยิ้มอีกเหรอเนี่ย
มันด่า
ไม่กลัวเหรอ
ไม่ได้ด่า
ยังไง
มันนิสัยดีนะพี่
ดียังไง
เอาขนาดปาดกันไปปาดกันมามันยังเป็นห่วงผมเลย
เป็นห่วง
ไม่น่าเชื่อนะขับรถบนท้องถนนแล้วมีคนเป็นห่วงเป็นใยกันอย่างเงี้ยดี
อ๋อบอกให้ระวังตัว
มันบอกระวังตัวดีๆนะเว้ย
เฮ้ยใช่ไอ้คนนี้เปล่าวะ
นี่ไงแกใช่ไหมที่ขับรถปากหน้าฉันเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าว
แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับมีคนสั่งผม
ใคร
เฮ้ยเฉินตานะเว้ยเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
ไอ้พี่มันหนีไปแล้วตามไปเลย
อ้าว โอ้ยน่าเสียดายตามไปไม่ทันเลยเนี่ย
ตามเลยพี่
แล้วมึงให้ไปทำไมอ่ะ
คือจะถึงอยู่แล้วนะพี่เมื่อกี้
โอ้ยตัวกลางคือแกเฮ้ยเติงเติงเติงมีเรื่องแล้วโอ้ยแขนหักแล้วกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย โอ้ย ไอ้โง่
โอ้
ไอ้โง่
ย ฝากไว้ก่อนเด้อไอ้